ตอมมาอะไร
มาจีบพี่เนยครับ
นี่เหรอพี่เนยน่ะ
แล้วกูด้วย
น้องมาร้องเพลงจีบพี่
รับรองเราไม่ว่าจะเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอช่วงเวลาเธอดี
ฮะ
รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ตอนเกินที่
คำจำกัดความที่ว่า เด็กกว่าแล้วไง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับ วันนี้ปรัชนีหมายเลขหนึ่งออกมา2คนเลยทีเดียวนะครับเอาละคุณเอ๋คุณแพร คิดว่า2ท่านนี้อายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
40 ค่ะ
มาที่สายสื่อของเราฮะ
น้องอะตอมเนี่ยนะคะแอร์ว่า
ไม่ใช่จ้ะ
6 ขวบ
คุณพี่ต๋อมเนี่ยแอร์ว่าน่าจะประมาณ29ค่ะ
35 ปีครับเอามาที่คุณเอกกี้ล่ะ
ก่อนอะตอมเนี่ยประมาณสัก ตีไว้สัก8 ขวบ ตอมเนี่ย32
32 8 ขวบ40ครับ
อ้าวเท่าเธอเหรอ
หมอฤทธิ์ครับ
อะตอมน่าจะแบบว่า ประถมสักประมาณป.1 หรือเปล่า
ยังไงครับ ป.1 กี่ขวบ ป.1 9 ขวบ
ป.1 ดีว่าประมาณ7 ขวบก็คือบวกเกินมาหน่อย1 ปีเพราะปีนี้เพิ่งต้นปี7 ขวบแล้วก็คุณต๋อมน่ะเรียกว่ายังไงก็30แน่ๆแต่ว่า30ต้นๆพอคิดว่าน่าจะประมาณ33
ก็40
อ้าว
เท่ากันเลย
เอามาที่คุณแจ็ค
บวกให้เรียบร้อย
อะตอมเนี่ยเอาตามหมอฤทธิ์เลยเพราะน้องหลุดแล้วก็คือ7 ขวบ7 ขวบคือลอกน้องแล้วนะตอนนี้กลายเป็นลอกน้องแล้ว7 ขวบนะครับแล้วก็ คุณต๋อมเนี่ยผมขอลงมาหน่อยไม่เอาเยอะแบบคนอื่นแล้วกันประมาณสัก28แล้วกันครับ
35 อ้าว15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่40 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ15 วินาที ถ้าจะเปลี่ยนต้องกดนะครับ15 วินาที
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนค่ะ
โอ้โหนี่คิดอยู่ต้องนานทำมือแปะลงมานึกว่าจะกดก็ไม่ได้กด
ไม่กดค่ะ
ยืนยันว่า40 ปี
ค่ะ
ปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับคุณ2คนอายุรวมกัน40 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวทีละคนน้องอะตอมก่อนชื่ออะไรครับชื่อจริง
ชื่อว่าเด็กชายสุรชัยกุลสิริชื่อเล่นชื่อว่าน้องอะตอมโรงเรียนบ้านดงยางจังหวัดสกลนคร
โรงเรียน น้องสุรชัยด้วยโอ้โหรอเรือนี่ชัดมากเลยอายุเท่าไหร่ครับ
8 ขวบครับ
8 ขวบ คุณตอมเชิญครับ
ชื่อยลดาหมายมั่นนะคะครูโรงเรียนบ้านดงยางอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครค่ะ
อายุ
อายุ 30 ปีค่ะ
สองท่านรวมกัน38 ปีครับ เอาแล้วคำว่าเด็กกว่าแล้วไงมันยังไงอะ
เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะวันนั้นนะคะ
วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้น
มันมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ทำให้แบบเกิด story อะไรขึ้นมานะคะก็คือมันจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวระหว่างช่วงพักกลางวันแล้วก็เป็นช่วงที่จะขึ้นเรียนคาบบ่ายนะคะแล้วเหมือนมีเสียงเด็กแซวแล้วก็ร้องเพลงอะไรอย่างเสียงดังนะคะแล้วก็คุณครูก็เดินขึ้นมาบนตึกพอดีแล้วเขาก็หยุดกิจกรรมตรงนั้นไปแล้วพอดีคุณครูก็เลยเข้าไปในห้องแล้วมี พี่ๆนักเรียนที่อยู่ในห้องนะคะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าแม่ครูครับมีน้องมาจีบพี่เนยครับอย่างเงี้ยคุณครูก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วก็เลยถาม
เดี๋ยวนะพี่เนยนี่เขาอยู่ชั้นไหนอะ
ม.3 ค่ะ
พี่เนยอยู่ม.3
ค่ะ
แล้วเด็กที่มาจีบคือ
น้องอะตอมค่ะ
ใช่ครับ
น้องอะตอม
ครับ
8 ขวบ ไปจีบม.3
ใช่ครับ
เอ้าแล้วมันเป็นยังไงพอคุณครูถ่ายคลิปแล้วยังไงต่อ
ก็คือถ่ายคลิปแล้วก็ถามเขาว่าอะตอมมาทำอะไรอะตอมก็เลยพูดบอกว่ามาจีบพี่เนยค่ะ
โอ้เราบอกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เลยแล้วตอนนั้นที่มาจีบทำอะไรบ้าง
ทำร้องเพลง
ร้องเพลงอะไร
ชอบที่เธอเป็นเธอ
ชอบที่เธอเป็นเธอ ทำไมถึงร้องเพลงนี้
ก็เพราะว่าร้องเพลงนี้แล้วก็พี่เนย อายหนต้วนเลยครับอายหนต้วนเลยครับ
โอ้โหอายหนต้วนเลยแปลว่าอะไรอายหนต้วนเนี่ย
เขินแบบ
อายเลยใช่ไหมพี่เนยที่เรามาจีบเขาอายเลยใช่ไหม
อายหนต้วนเลยครั้งที่สองครับ
โอ้ งั้นเราไปดูคลิปดีกว่าเรามีคลิปมาให้ดูกัน
ตอมมาอะไร
มาจีบพี่เนยครับ
นี่เหรอพี่เนยน่ะ
แล้วกูด้วย
น้องมาร้องเพลงจีบพี่
ใช่ครับ ร้องเราไม่ว่าจะเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอช่วงเวลาเธอดี
ฮะ
รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา มันก็จะ
สุดยอด
พี่เนย โอ้โห เอาแล้วตอนร้องให้พี่เนยฟังเราร้องจบแล้วเราทำท่าอะไรให้พี่เนยไหม
แล้วก็
เด็กคนนี้มันได้
โอ้ มาครบชุดเลย
ครับ
เหรออันนี้ถ้าพี่เนยอยู่ที่นี่นี่เราอยากจะบอกอะไรพี่เนยบ้างวันนี้เรามาออกทีวีเนี่ยสมมติพี่เนยดูอยู่เราจะบอกพี่เนยว่า
รักพี่เนยครับ
โอ้โหชัดๆอย่างนี้เลย เอาแล้วทำไมถึงไปชอบพี่เนยอ่ะ
แอบชอบพี่เนยครับ
แอบชอบด้วย เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรถึงชอบพี่เนยอะคะ
เขาสวยน่ารัก
ครับ น่ารัก
พี่เนยสวยที่ไหน
สวยตรงที่หัวใจครับ
ตอบ โอ้โหนี่เราไปเอาคำพวกนี้มาจากไหนอะ
ฝึกเองครับ
ฝึกเองด้วย ตายแล้วนี่อีกหน่อยจีบสาวนี่แบบ
ไม่เบาแล้วไม่เบา อะตอมจีบพี่เนยแต่เราจีบอะตอมได้ปะ
ได้ไหม
ไม่ได้
รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียวครับ
โอ้โห เอาแล้วรู้ไหมว่าพี่เนยเขามีแฟนยัง
มีแฟนแล้วครับแต่ก็อะตอมก็ยังคุมจีบครับ
ยังคงจีบอยู่เขามีแฟนแล้วแต่เราก็ยังจีบเขาอยู่เพราะอะไร
ก็เพราะว่าอะตอมชอบพี่เนยครับ
เพราะชอบพี่เนยไง แล้วพี่เนยเขาบอกไหมว่าเขารู้สึกยังไงกับอะตอม
พี่เนยเขารู้สึกว่าเขินอายครับ
เขินอายจริงเหรอ
ครับ
จริงไหมถามพี่เนยอีกทีได้ไหม
ครับ
ได้ไหมอันไหนพี่เนยเขินไหมฮะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าเนยมา
นี่พี่เนยอยู่นี่
ใช่ค่ะพี่เนย
โอ้สวัสดีด้วย คุยกับพี่เนยหน่อย
รักพี่เนยอะตอมชอบพี่เนยครับ
แล้วพี่เนยมีอะไรอยากจะบอกอะตอมไหมครับ
ก็ที่จบม.3 แล้วนะคะขอให้อะตอมตั้งใจเรียนค่ะเป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็พ่อครูแม่ครูค่ะ
แล้วอะตอมบอกสิว่าจะเป็นไหมเป็นเด็กดีได้ไหม
เป็นเด็กดีครับพี่เนย
ตอนนั้นน้องเนยรู้สึกยังไงตอนที่น้องอะตอมมายืนร้องเพลงหน้าชั้นเรียนเลย
ก็รู้สึกเขินแล้วก็อายค่ะ
แล้วมาเจออะตอมครั้งแรกที่ไหนนะ
ก็ที่ โรงเรียนอนุบาลค่ะ
คือน้องเนยต้องไปช่วยคุณครู เฝ้าน้องๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นไปเฝ้าแล้วไงต่อ
ก็เล่นกับน้องเขาค่ะ
น้องเนยจำได้ไหมว่าเล่นอะไรกับน้องอะตอม
ก็ น้องเขาเหมือนว่าติดละครแล้วก็แบบเล่นตามละครให้น้องเขาเป็นพระเอกก็เป็นนางเอก
อ๋อเราเล่นเป็นพระเอกให้พี่เนยเขาเล่นเป็นนางเอก
ครับ
อ๋อเราเลยก็ติดมาเลย
อินละครครับ
อินละครครับ พี่เนยส่งแบบ mini heart อะไรให้น้องอะตอมหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่ทางนี้ส่งมาให้หนึ่งนี่ส่งไปเบิ้ลเลยสองเลย อ่ะวันนี้ขอบคุณน้องเนยด้วยนะครับขอบคุณ โอ้โหอะตอมไม่หยุดเลยอ่ะ อะตอมมีจังหวะอะตอมซัดแหลกเลยอ่ะ นี่ที่นี่มีสาวๆอยู่3คนนี่พี่แอร์พี่แพรพี่เอ๋คนไหนสวย โอ้โหให้ดูจริงจังเว้ยอ๋อนี่ชี้มาทางนี้เหรอ
คนนี้กากันนะคะ
เดี๋ยวป้าเลี้ยงหนุ่มไหมคะลูกเอาไหมคะ
สวยมากเลยครับ
เดี๋ยว พี่เนยยังอยู่ตรงนี้เลยนะ
พี่เนยยังไม่วาง
อ้าว
อะตอม
อะตอมเนี่ยแต่ว่าอะตอมเนี่ยมีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งคน
ครับแล้วเลือกใครดี
เลือกใครเลือกใครเลือกใคร
เลือกใครดี
เลือกใครดี
ทำไมคิดหนักอะ
เลือกใครคะลูก
เลือกพี่เนยครับ
เลือกพี่เนย
รักเดียวใจเดียว
นี่รักเดียวใจเดียวไง นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบนี่ทุกคนต้องรู้สึกได้คือการออกเสียงรอเรือของเราเลย ออกเสียงชัดมากตั้งใจเรียนภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ต้องออกให้ชัดๆรอเรือลอลิง ลอลิงได้ไหม
ลอลิง
นี่ถือว่าเก่งเลยทีเดียว
เขาเป็นเด็กกล้าแสดงออกด้วยค่ะแบบเวลาครูจะให้ขึ้นไป present งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะยกมือขึ้นไปก่อนเพื่อนเลย
อ๋อครับโอ้โหวันนี้ได้เห็นความน่ารักของน้องอะตอมแล้วต้องขอบคุณครูต๋อมนะที่ถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ให้เราได้รับรู้กันวันนี้ขอบคุณครูต๋อมและน้องอะตอมครับ
นี่เดี๋ยวน้อง
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี